อันนี้บรรยากาศจากตรงปลายเตียงเราเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ทะเลหมอกอยู่ข้างหน้านอนดูได้เลยนะคะ จากในห้องเลยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่เขาค้อนะคะ นี่เลยค่ะ At tree Resort เขาค้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง พร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ welcome drink ของเรานะคะ น้ำองุ่นค่ะ อ้าว ทุกคนกินเลยค่ะ
สวย กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยค่ะ อ่ะเร็วทุกคนมากิน welcome drink เร็วค่ะ น้ำองุ่น เขาบอกให้คนก่อนนะ
โอ๊ย น้ำแข็งกระเด็น คนให้องุ่นมันขึ้นก่อน
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลยแต่ตอนนี้เรามาเช็คอินตอนบ่ายสองนะ บรรยากาศก็จะแบบร้อนๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเช้านะทุกคนว่าจะสวยขนาดไหน เรามากันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ เราจองกันสองห้องนะ อันนี้หนึ่งห้อง แล้วก็ทางนู้นหนึ่งห้องค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ เข้ามาก็จะเจอเตียงเลยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งเตียง แล้วก็ ทีวีจะห้อยอยู่ข้างบนนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราสั่งเตียงเสริมมานะคะ บวกไป หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นค่ะ มีเสื้อคลุม มีผ้าขนหนู เป็นมินิบาร์นะคะ มีโทรศัพท์ มีเครื่องทำน้ำร้อน มีรีโมท มีกาแฟ มีขนมอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเข้ามานะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็จะมีตัวชักโครกนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ
แล้ว
อันนี้บรรยากาศห้องนะคะ อันนี้ราคาค่าห้องอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อคืนนะคะ ยังไม่รวมเตียงเสริม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ดูวิวนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ
วิวสวยมาก
บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเช้ากันนะคะ ว่าเราจะเจอหมอกหรือเปล่านะคะ ถึงแล้วค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนบรรยากาศดีเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนเช้ากันนะ ว่าหมอกจะเยอะหรือเปล่านะคะ ถ้าวิวห้องนี้จะเห็นอ่างเก็บน้ำตรงนู้นไกลๆทุกคนเห็นไหมตรงนู้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งนะคะ รู้สึกจะเป็นรถบ้านนะ ที่นี่รีสอร์ทเยอะมากเลยนะคะ เขาค้อคนเดี๋ยวเราจะไปเดินดูทางขึ้นกันนะคะ ตอนลงมาเราไม่ได้ถ่ายไว้นะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนฟอนต์กัน
ถ่ายหนูบ้าง
นี่ไงหมอกเริ่มมาแล้วตอนเย็น เห็นปะ
ไหนเราไปเดินไปดูกัน
มีหมอก
นี่เขามีเก๋ๆ
อันนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะทุกคน
ถ่ายรูป
นี่เลยค่ะบรรยากาศ หมอกเริ่มมาอ่อนๆจางๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะ ทุกคนเราไปเดินดูรีสอร์ทกันค่ะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ห้าโมงครึ่งค่ะ นี่เลยทางขึ้นชันมาก ระวังล้มกันนะคะ เอาใครมีแรงขึ้นไปก่อนเลยค่ะ โอ้โห เนินแบบว่า ชันมากเลยนะทุกคนนี่บรรยากาศค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ย คอเข่าจะทรุดนะคะ เดินเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> ขาเริ่มสั่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เป็นไงคะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ขาเริ่มสั่นแล้ว
นี่เราอยู่ห้องท้ายสุดเลยนะทุกคน พอจะขึ้นมานี่คือแบบว่า ชันมาก
ที่ระยะทางแค่นี้ยังทำให้เหนื่อยขนาดนี้เลย
จริงๆเขาก็มีทางบันไดให้เราเดินนะ แต่เราอยากลองเดินแบบชันๆทุกคนดู โอ้ย ถ้าล้มไปนี่ไม่ต้องห่วงกิ้งแน่
เนี่ยนี่สวย
ทางนี้ก็จะมีจุดให้เราชมวิวนะทุกคนนี่บรรยากาศ มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะคะ อากาศเริ่มเย็นละ เมื่อตอนบ่ายยังร้อนอยู่เลย นี่เลยทุกคน
เออเนี่ยถ่าย
โอ้สวยอะแม่พระอาทิตย์ตกแล้ว
นี่โห เห็นพระอาทิตย์ตกเลยนะ
มันไม่ไกลมาก
ได้กลิ่นควันไฟนิดนึงนะทุกคน
นี่ไงไปถ่ายตรงนู้นนะถ่ายนั่นน่ะ
เด็กๆวิ่งกันสนุกเลยนะคะ
นี่หน่อย นี่ถ่ายหนูถ่ายหนูแล้วนี่นั่งตรงนี้นี่
ไม่ให้ลงแล้ว ไม่ให้ลงแล้ว
เอ๊ะ ยอดเย้ เย้
ช้าแล้วเร็วช้าอยู่นี่
ขา
เอาแมส
พี่ถ่ายจู้ไปพี่ถ่ายเรื่องพี่พี่
อ่ะอ่ะไปไป
ในหนังหมา นั่น
เออยืนเหมือนพี่ไปพัทยา
น้อง
นี่บรรยากาศข้างบนของชั้นบนสุดของโรงแรมนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องพักไล่ระดับลงไปจนถึงห้องที่เราพักอยู่นะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศ
น้องจะเข้าห้องแล้ว
เอาไหม เอาไหม เอาไหมหนาวไหม
อันนี้บรรยากาศจากตรงปลายเตียงเราเลยนะทุกคน นี่ค่ะทะเลหมอกอยู่ข้างหน้านอนดูได้เลยนะคะ จากในห้องเลยนะ เจ็ดโมงก็ยังเห็นอยู่นะคะทุกคน โหหนาวมาก ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้นะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่เห็นหมอกไหมคะ เห็นชัดเจนเป็นทะเลหมอกเลยนะวันนี้
สะพานกลางวัน ขึ้นสะพานสนุกมาก
เป็นไงคะน้องพาวเมื่อคืนหนาวไหมคะ
หนาว
หนักแต่แต่ว่า
เนี่ยหนาวไหม
สาต
เออ
น้องคนก็คือในคนนี้
แล้วตอนนี้หนาวไหม หนาวไหมคะ พี่แพรวเป็นไง หนาวไหมคะ มาถ่ายรูปกันค่ะ ใส่เสื้อผ้ากันไม่รู้กี่ชั้นเลยนะ หนาวมาก ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้
สวยนะ
เป็นไงป๊าป๊าบรรยากาศ
สวยมาก เยี่ยม สวยไหมแม่ว่าสวยไหม
แต่ป้าน้อง
สวยแต่หนาวมากไม่ไหว
น้องไม่ ป๊าป้าน้องไม่ให้ใครอุ้มทางนั้นแหละ
เหรออ๋อน้องนั่งเองเหรอ
น้องขึ้นมาตรงบันได
เอาเหรอ แล้วพี่ทำอะไรอยู่อะ
ก็
พี่นอนหนาวอยู่
พี่ไม่ไหวค่ะ พี่ขอไปห่มผ้าห่มนะคะ ไหวไหมพี่ อันนี้ห้องเรานะทุกคนมองออกมาก็จะแบบนี้เลยค่ะ เห็นทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้อากาศเริ่มลดลงแล้วนะ ไม่หนาวเท่ากับตอนตื่นมาแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วป๊าป๊า
ขอดูนาฬิกา เจ็ดโมงยี่สิบ
ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบไม่ค่อยหนาวเหมือนตอนเช้าแล้วนะทุกคน เมื่อเช้านี้หนาวมากเลย
พี่อะ
หนาวไหมพี่
พี่
เอาพี่ให้ป๊าป๊าเอาผ้าห่มนั่งได้ไม่หนาวเลยขึ้นไป
อ่ะ เอาแบบน้อง ขายันแบบน้องขายันแบบน้อง
นี่
ยัน
ให้เด็กๆมานั่งดูทะเลหมอกตอนเช้ากันนะคะ
ป้าพี่เราก็อยากเล่นไง
ค่ะค่ะ มัดเชือกด้วยนะ แบบน้องเลยมัด
เด็กๆไม่ไหวค่ะหนาว ต้องใส่หลายๆชั้นเลยค่ะ เอามือเข้าไปสิคะ จะได้ไม่หนาว
เออ นี่ไงเขาเขาเอาผ้ารองแล้วค่อยเอามือ อืมเอามือวางอ่า
สภาพเด็กๆตอนเช้าค่ะ หนาว น้องสวยไหมคะ
สวย
ชอบไหม แล้วน้องรู้ไหมอันไหนหมอก อันไหนหมอก
อันใหญ่
ไหนอะ ชี้ดิ นี่หมอกอยู่นี่ค่ะ นี่ไงขาวๆเนี่ยหมอกเนี่ย อย่างเงี้ยเรียกทะเลหมอก
นะขอเซลฟี่
วันนี้เรามาเที่ยวเขาก็แล้วก็จะกลับแล้วนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย